พี่น้องจบลงไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะกับแสงทอง SP ท้าชน คนมีของ EP 1 หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบ มีความสุขไปกับพวกเราโปรเจกต์ใหม่นี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเห็นศักยภาพนักร้องและทีมงานทุกคนของแสงทอง SP นอกเหนือจากหน้าที่หลักของตัวเองแล้วทีมงานทุกคนก็มีสามารถที่หลากหลาย มีความสามารถที่หลากหลายแตกต่างกันไป ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทกับงานในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดทั้งในกลุ่มปิด แฟนคลับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์งานของพวกเรา และขอบคุณมาลัยน้ำใจจากบ้านด้อม SP ด้วยนะคะ ขอบคุณกรรมการพี่โจครูโบ๊ทและคุณนุ้ยสวีนา ที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในครั้งนี้ ขอบคุณผู้จัดการนิลุยชาแนล แล้วพบกันอีกใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ Special Thanks พี่น้องบอสแพรวบอสซันก็ขอบคุณสุผู้สุคนแฟนคลับแฟนเพลง ขอบคุณทีมงานสุผู้สุคนยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องจ้ะ สนุกสนานมากค่ะ ทุกอย่างที่แสงทองทำออกมาถึงแสดงให้เห็นว่าทีมแสงทองน่ารักและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ปังๆค่ะ ดูย้อนหลังค่ะ สนุกมากค่ะท่านนี้ว่า ทั้งสนุกทั้งน้ำตาแตกทีมงานแสงทองเก่งทุกคนค่ะ สุดยอดมากจริงๆ สนุกมากค่ะ ทั้งสองทีมเลยค่ะ ทีมบอสแพ้วกับทีมบอสซันพี่น้องจ้ะเก่งทุกคน แค่ดูนอกจอก็มีความสุขแล้วค่ะ ดีมากเก่งทุกคน ทีมงานคุณภาพจริงๆค่ะ ร้องเพลงเพราะแสดงเก่งทุกคนแสงทองปังมากสุดยอดมากค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ดีมากเลยค่ะ สนุกสุดยอดมากค่ะ รอชม EP 2 ต่อไปค่ะ ศิลปินทุกคนคุณภาพมากจ้าสนุกมากค่ะ รอ EP ต่อไปนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เลยจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย